สวัสดีทุกคนครับวันนี้ สวัสดีพี่เสียงครับสวัสดีครับ วันนี้ฝนตก
ครับ
ปุ๊บนี่
นี่เลย
มาปล่อยปลาเลยเนาะ
ครับ
นี่
ต้อนรับ
วันนี้พี่เสียมได้สั่งปลามาลงครับนี่ครับ ถ้าอยู่แถวสุรินทร์หรือขุดโคกหนองนาเสร็จแล้วถ้ายังไม่มีพันธุ์ปลาครับนี่ครับ บอยพันธุ์ปลาสุรินทร์ครับ081ครับ720 110นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์บอยพันธุ์ปลาหน่อยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอยพันปลาครับผม
บอยพันธุ์ปลามีแค่พันธุ์ปลาใช่ไหมครับ
ครับมีพันปลาครับผม
พัน ธุ์อย่างอื่นมีไหมครับ
<laughs>
ไม่หมายถึงพวกกบพวกอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อ มีครับมี
คิดอะไรเนี่ยพวกผมถามแค่นี้หัวเราะกันฮาอะไรมันคืออะไรเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรผมก็ถามว่าถ้าในกรณีที่ไม่มีปลาเนี่ยกบได้ไหมประมาณเนี้ย
ครับ ครับผม
มีเนี่ยพันธุ์ปลาใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นพันปลา
ถ้าผมจะสั่งปลาฉลามสัก2 ตัวได้ไหม <laughs> อันนี้หาแล้วอันนี้มีพันธุ์ปลานะครับนี่
ครับผม
อันนี้เป็นปลาอะไรครับนี่พี่เสมลงปลาอะไร
ตัวนี้จะเป็น ปลานิลแปลงเพศครับ
มี หลายชนิดอยู่ครับหลาย2-3 ชนิด
ปลานิลแปลงเพศนะครับ
มีปลานิลปลาหมอ
เอายกขึ้นมาหน่อยพี่เสมอันนี้ปลานิลใช่ไหมคุณบอย
ครับปลานิลแปลงเพศครับหรือว่าปลานิลหมัน
ปลานิลแปลงเพศ ปลานิลหมัน
ครับ
จะโตไวครับ
มันจะโตเร็ว
ครับ เพราะว่าเราให้กินฮอร์โมนเป็นปลาแปลงเพศกินฮอร์โมน
ปลาประมาณตัวละ1 นิ้วครับนี่ประมาณนิ้วชี้ตุ๊ด
ตัวนี้
เพราะว่าอันนี้
มันจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันขี้ ปกติมามันก็น้ำใสแหละแต่ว่ามันได้ขี้มันก็เลยน้ำทำให้น้ำเขียว
ขนาดนี้ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวขนาดนี้ ตัวละ1 บาทครับ
อันนี้ตัวละบาท
ครับผม
ตัวใหญ่นะครับประมาณนิ้วชี้เลยครับตัวละบาทเป็นปลาหมอแปลงเพศนะครับ
ครับ ปลานิลครับปลานิลแปลงเพศ
เอาปลานิลแปลงเพศ
ครับผม
ปลานิลคุณสมบัติพิเศษของปลานิลแปลงเพศมันเป็นยังไงครับ
ก็คือจะทำให้โตไว
โตเร็ว
โตเร็วเพราะว่ามันไม่มีลูก
อือฮึ
เราได้ให้ฮอร์โมนตั้งแต่ฟักออกมาให้ฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนให้กินเป็นเพศผู้ไม่ให้มีลูก
อืม อืม อือฮึ ครับผม
ครับผม ไม่ให้มีลูกมันจะโตไว
มันจะโตเร็วแต่ว่า
ครับเร็วกว่าปลานิลธรรมดาเพราะมันไม่มีลูก
ครับ
มันก็จะโตไว
แต่ถ้าในกรณีที่เป็นปลานิลที่ปล่อยแล้วในธรรมชาติมันจะมีลูกแต่มันจะโตช้าอ๋อ
ใช่ครับเพราะมันมีลูก
แต่นี่คือเราเน้นต้องการจะได้ให้มันโตเร็วๆไว้ขายไว้งั้นเถอะ
ครับผม ครับผม
ตัวละบาท
ครับผมส่วนปลาหมอนี่จะแปลงเพศเหมือนกันแต่ว่าจะแปลงเป็นให้เป็นตัวเมียตัวนี้แปลงเป็นตัวผู้ ปลาหมอแปลงเป็นตัวเมียเพราะว่าจะให้มันมีไข่
ทำไมครับ อ๋อ
นี่ครับปลาหมอจะแปลงให้มันเป็น
เอาไปดู
ตัวเมียให้มันมีไข่ทุกตัว
อันนี้เป็นปลาหมอ
ตัวนี้ ครับ
ปลาหมอขนาดเท่าๆกันนะครับนี่
ปลาหมอ ครับ
ปลาหมอราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้บาท20ครับ
ตัวนี้บาท20
ครับบาท20 ตังค์
ถุงละเท่าไหร่ครับถุงละกี่ตัว
ตัวนี้ถุงละ 250 ตัว
250ตัว
ครับ
บาท20 ตังค์ถุงละเท่าไหร่นี่ถุงละกี่บาทครับนี่
บาท20
250ตัว 0.2
ผมจะขายส่วนมากจะขายเป็นตัวมันก็เลย ครับผม
อันนี้เอามาส่งนะครับนี่ มีทั้งปลาดุกปลาหมอ
ครับปลาดุกปลาหมอปลาจาระเม็ด
ปลาตะเพียนปลาจาระเม็ดหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้เอาปลาดุกขอดูปลาดุกนะครับเอาปลาดุกดิ้นเลย
นี่ครับปลาดุก
อันนี้
ดุกบิ๊กอุยครับตัวนี้
อันนี้บิ๊กอุยใช่ไหมครับนี่
ครับบิ๊กอุย
ตัวละเท่าไหร่ครับบิ๊กอุย
บิ๊กอุยตัวละ1 บาทครับ
ตัวละบาท
ครับบิ๊กอุยครับ
โอ้
จะมีลายข้างตัวนี้เป็นแถวข้างตัวสังเกตดีๆมันจะมีเป็นแถวข้างตัวนี่ครับเป็นแถวจุดขาวๆ
จุดขาวๆแบบนั้นเลย
ครับผม ถ้าปลาดุกรัสเซียหรือว่าปลาดุกยักษ์จะไม่มีจุดจะไม่มีลาย
ตัวละบาทอันนี้ส่งถึงที่ใช่ไหมครับหรือไงครับนี่
ส่งถึงที่ครับผม
ต้องสั่งเท่าไหร่ถึงจะ ส่งถึงที่ครับอย่างเช่นสั่งกี่พันตัวขึ้นไปหรือว่ากี่ร้อยตัวประมาณนี้ครับ
ต้องสั่งเท่าไหร่ 200-300 ตัวก็ส่งครับแต่ว่าต้องรอหน่อยเพราะว่าผมต้องวิ่งผ่าน
สอง
คือวิ่งผ่านผมก็จะเอามาให้เลยถ้าผมเป็นทางผ่านเนี่ยผมจะเอามาให้เลย
ครับผม
ถ้าสั่งเยอะก็มันคุ้มค่าน้ำมันผมไปให้แต่ถ้าสั่งน้อยต้องรอเพราะว่า ถ้ามันไม่ได้ค่าน้ำมันผมก็ไปไม่ได้เนาะ ครับผมต้องรอหน่อย
ต้องเข้าใจเนาะ
ครับ
เวลาเขาส่งเขาจะวิ่งหลายเส้นทางนะครับ ตอนนี้ก็สั่งหลายๆเจ้าครับนี่ก็เลยมาส่งทีเดียว พี่เสียมนี่สั่งมากี่ตัวพี่เสียม
8,000 ตัวครับ
8,000 ตัวมีปลาอะไรบ้างครับ
ก็มีปลาหมอแปลงเพศ ปลานิลแปลงเพศ ปลาดุกอุย แล้วก็ปลาจาระเม็ดครับ
ปลาหมอปลานิลปลาดุกอุยปลาจาระเม็ด ก็ลงหลายอย่างเลยเนาะ
ปลาสลิดด้วย
ปลาสลิดก็มี
ครับสลิดปลาสลิดครับ
ผมว่าจะเลี้ยงปลาแต่เห็นพี่เสียมเลี้ยงผมไม่เลี้ยงดีกว่า
ไม่ต้องเลี้ยงครับเดี๋ยวมานี่เลย
นะฮะ
ปลาโตตอนไหนก็โอเคเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
มี
ตัวปลาโตตอนไหนผมถือแหอย่างเดียว <laughs> อยู่ในกระชังเลยเอาปีนี้เป็นกระชังใช่ไหมครับ ปีที่แล้วเป็นบ่อน้ำท่วม
ไม่เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อยลง
นี่ครับ ถ้าสนใจรายละเอียดครับรายละเอียดเบอร์โทรนะครับนี่หลังด้านหลังเลย
ข้างหลังครับ
บอยพันปลาครับมี2 หมายเลขครับ0801720110แล้วก็0624298868นะครับก็สนใจไงก็ลองโทรไปถามสอบถามข้อมูลดูได้นะครับ
ครับผม ครับผมหรือไม่
ช่วงนี้ถือว่า
ก็มีเพจด้วยถ้า
มีเพจด้วย
สนใจหรือว่าสงสัย อยากได้คำปรึกษาคำแนะนำก็ยินดีครับเข้าไปที่เพจ Facebook บอยพันปลาสุรินทร์ครับผมยินดีให้คำแนะนำครับผม
บอยพันปลาสุรินทร์ เพจบอยพันปลาสุรินทร์รายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอพร้อมกับเพจนะครับถ้าสนใจก็ลองลงไปได้ครับวันนี้
ครับผม ยินดีให้คำแนะนำฟรีครับผม
นะครับ
ตั้งแต่เตรียมบ่อเลยขุดบ่อ
ขั้น
การเลี้ยง ปลาแล้วก็เลี้ยงแบบ แล้วก็ ตั้งแต่เตรียมบ่อเลยครับเลี้ยงในกระชังเลี้ยงบ่อปูนถามได้ ครับผม
ให้ข้อมูลได้เนาะว่าจะเลี้ยงประมาณไหนขนาดไหนกว้างยาวเท่าไหร่เลี้ยงกี่ตัวให้อาหารประมาณเท่าไหร่กี่เดือนได้ขายประมาณนี้เนาะ
ให้ข้อมูลได้ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ข้อมูลให้รายละเอียด
แนะนำ บอกให้ได้ครับบอกให้ได้ครับผม
ชัดเจน ถ้าเกิดว่าจะไปซื้อแหละครับถ้าไปเองล่ะอยู่ตรงไหนของสุรินทร์
สอบถามได้เลยครับ อยู่ในหมู่บ้านละออครับ
บ้านละออ
ในหมู่บ้านละออ ครับละออตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านละออก
ครับผม
ตำบลเฉนียง
ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับหรือไม่ก็เข้า
จังหวัดสุรินทร์
Google Map พิมพ์บอยพันปลากดนำทางไปเลยครับ
ครับผม
จะพาไปที่หน้าบ่อเลย ครับ
ก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมถ้าต้องการคำแนะนำโทรไปได้ครับรายละเอียดเบอร์โทรตามที่ผมให้ไว้
ครับ ครับผม
เมื่อกี้กับบอยพันปลานี่ครับ วันนี้มาส่งหลายเจ้านะครับนี่อันนี้พี่เสมก็อย่างที่บอกสั่งมาแล้วก็เขาก็เอามาทีเดียวนะครับถัดจากนี้ก็จะไปหลายๆที่อยู่นะครับวันนี้พามาดูหน้างานของพี่เสมก่อนเอาปลามาลงมี
มาเจ้าเดียว
ไปก็อีกเจ้าหนึ่งก็จะเป็นบ้านอามุย
ท่านอมวยของพี่อดิศรนะ โอเคนะครับพาทุกคนได้มาดูหน้างานนี่ครับสนใจไงก็ ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ครับกับบอยพันปลานะครับโอเคครับสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ